สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม และในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้คำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยและเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรพ้นออกจากดาวคู่อริดาวคู่ศัตรูแล้วนะคะก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้มีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระพุธก็โคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารค่ะ เพราะฉะนั้นในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีโชคจากคำพูดคำเจรจามีโชคจากปากถ้าจะกล่าวกันไปตามตรงเลยนะคะก็คือวาจาพารวยปากพารวยนั่นเอง ไม่พอเท่านั้นการเดินทางการติดต่อการคบค้าสมาคมการเข้าสังคมต่างๆก็จะนำโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆมาสู่ตัวคุณด้วยค่ะ ในช่วงปลายเดือนนี้จะมีความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเข้ามามากขึ้นนะคะช่วงกลางเดือนไปจนถึงสักประมาณวันที่ 21-22 อาจจะคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่บ้างแต่ก็อย่างที่สมัยบอกไปว่าปลายเดือนจะดีขึ้นจะมีเรื่องของชัยชนะเข้ามามีเรื่องของการเฉลิมฉลองเข้ามาค่ะ ดาวพระอังคารยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะและดาวพระอังคารก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจอ่อนแรงอ่อนกำลัง ชาวมิถุนจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินการทองให้ดีนะคะ เรามาพิจารณาในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีมิถุนกันค่ะ ในแง่มุมของการงานชาวมิถุนหลายๆคนในช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาหนักเรื่องงานค่ะ ในระยะนี้ก็มีเกณฑ์ปรับดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าทางคุณมากขึ้นนะคะ ปัญหาเก่าๆที่คุณเคยแก้ไม่ได้คิดไม่ออกวางแผนไม่ถูก ในช่วงปลายเดือนตุลาคม จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไปทิศทางก็จะเริ่มสดใสมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ คุณจะเริ่มพอมองออกว่าจะต้องทำอย่างไรแก้ปัญหาตรงไหนวางแผนอะไร และข่าวดีของชาวมิถุนนั่นก็คือ มีบริวารมีลูกน้องมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล หรือถ้าชาวมิถุนท่านใดที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่าอย่างเช่นคุณขายผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็ก หรือเป็นครูสอนเด็กนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเป็นคนที่อยู่ในวัยที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ รวมไปถึงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักศึกษาลักษณะนี้ก็จะถือว่าส่งผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนที่ไม่หวังดีจะเข้ามาเอาเปรียบ เข้ามาชักชวนให้คุณไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย หรือเข้ามาหลอกลวงเอาผลประโยชน์บางอย่างจากตัวคุณเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องคนเอาไว้สักหน่อย ชาวมิถุนในแง่มุมของการทำงานบางคนจะมีเรื่องของการถูกบีบบังคับ นะคะเจอแรงกดดันมีสภาวะของความเครียดจนทำให้ตัวคุณอยากออกจากจุดเดิมค่ะอยากย้ายงานอยากย้ายบริบทอยากเจอเพื่อนใหม่อยากย้ายสังคมใหม่ๆ ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะว่าจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีอย่าทำอะไรตามอารมณ์ของตัวเองมากจนเกินไปค่ะณเวลานี้วันนี้คุณอยากจะย้ายมันไม่ได้หมายความว่าพอย้ายไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นไปหมดนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นใหม่จะดีเสมอไปเพราะฉะนั้นชาวมิถุนจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบ อย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าทุกอย่างจะเบาบางลงในช่วงปลายเดือนระยะนี้ถ้าคุณเจอปัญหาทางด้านการงานก็ขอให้คุณอดทนกันสักหน่อยพยายามประนีประนอมประคับประคองอารมณ์ของตัวเองและเลือกใช้คำพูดที่ดีค่ะ จะว่าไปแล้วดาวพระพุธโคจรออกจากดาวคู่อริอยู่ในตำแหน่งที่ดีคุณต้องพยายามใช้คำพูดคำเจรจาของตัวคุณเพื่อที่จะส่งเสริมตัวคุณเองนะคะพูดดีก็จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าได้ ชาวมิถุนจะเจริญก้าวหน้าได้ก็เพราะว่าคุณมีทักษะมีวาทศิลป์ที่ดีรู้จักวางเนื้อวางตัวมีกาลเทศะด้วยนั่นเองค่ะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดอย่างเช่นงานสอนถ่ายทอดความรู้งานค้าขายงานพิธีกรงานออกสื่อหรืองานออนไลน์ ก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะเพียงแต่อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆอาจจะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการหรือสายงานใดถ้าเคยมีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันคาราคาซังต้องระมัดระวังอย่าให้เรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นซ้ำค่ะ ไม่เช่นนั้นก็จะต้องแก้กันยืดยาวอีก เรามาดูที่เรื่องของการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องคนนะคะระมัดระวังคนเข้ามาหลอกลวงคนไม่หวังดีคนมาเอาเปรียบ คนที่เข้ามาติดต่อหรือว่ามาพูดคุยมาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณ แล้วสุดท้ายนะคะอาจจะมาล้วงเอาข้อมูลบางอย่างจากคุณไป รวมไปถึงในช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมค่ะ และสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้คืนคุณนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์คืนล่าช้ากว่าที่เขานัดหมายไว้ให้ระมัดระวังจุดนี้ให้ดีนะคะ ในแง่มุมของโชคลาภยังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากเด็กบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่ารวมไปถึงคนท้องแล้วก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยหลายๆคนสัตว์เลี้ยงให้โชคนะคะมีเห็นกันอยู่หลายเคสหลายกรณี ชาวมิถุนมีโอกาสที่จะได้โชคจากทางไกลค่ะบางคนได้โชคจากทางออนไลน์ได้เงินจากทางออนไลน์หรือต่างประเทศ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติมามากๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อตัวคุณนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือมันจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินแบบการซ่อมแซมค่ะ ซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้านเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงซ่อมแซมสุขภาพเพราะหลายๆคนก็มีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบาย ดาวพระอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจให้ระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุที่มาจากของแหลมของมีคมให้ระมัดระวังเรื่องการขับรถขับรา ให้ระมัดระวังคนที่ไม่น่าไว้ใจเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาครอบครองของชิ้นใหญ่เข้ามาในบ้าน มีโอกาสใช้เงินไปกับการ สนองความต้องการของตัวเองหรือเป็นลักษณะที่คุณมองว่าให้ของขวัญกับตัวเองจากการที่คุณทำงานเหนื่อยหรือทำอะไรบางอย่างมาอย่างหนัก นะคะบางคนไม่ได้ไปซื้อเป็นของนะแต่อาจจะซื้อเป็นคอร์สทำความงามคอร์ส เสริมความงามต่างๆไปทำสีผมใหม่หรือซื้อ เป็นลักษณะของการแพ็กเกจท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่พาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวลักษณะนี้ก็เป็นไปได้มันจะมีการใช้เงินเพื่อเติมเต็มความสุขบางอย่างให้กับตัวคุณเองด้วยในระยะนี้ ส่วนเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะให้ระมัดระวังของแหลมของมีคมทิ่มตำแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุการลื่นล้มหกล้มด้วยนะคะชาวมิถุนต้องดูให้ดีส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์สมัยมองว่าทิศทางของความสัมพันธ์ยังเป็นไปในแง่มุมที่ดีค่ะไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือยังไม่มีคู่ก็ตาม จะมีความลงตัวลงรอยใครที่ยังโสด จะมีเพื่อนคอยแนะนำคนดีๆมาให้คุณหรือถ้าคุณเริ่มต้นคุยกับใครนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุยง่ายๆสบายๆมันไม่อึดอัดคุณได้เป็นตัวของตัวเองส่วนใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ก็แน่นอนค่ะมันจะเป็นจังหวะที่คุณและคู่มีความหวานให้กันและกันแล้วก็ช่วยกันวางแผนช่วยกันทำงานเก็บหอมรอมริบดีเลยทีเดียว ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ